พ่อใหญ่กว่าจะกินกาแฟได้เด้อพี่น้องค่ะ คือแบบว่า คือแกฝืดคอ แกกลืนอะไรไม่ค่อยได้ เราก็พยายามหาอะไรอ่อนๆให้แกกินนะ แกกินน้อยมากพี่น้อง แรงก็ไม่ค่อยมีแล้ว แม่สมศรีก็ต้องช่วยแกทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นมือเป็นแขนเป็นขาให้แก เวลาแกเจ็บแกป่วย เราก็ต้องดูแลกันแบบนี้แหละ เวลาเราเป็นอะไรมา แกก็ดูแลเรา บ่เคยสิทิ้ง บ่เคยคิดว่าสิป๋าสิหยัง บ่เคยขี้เดียดพร้อมพี่น้องคะ ข้อยเฮ็ดให้เพิ่นทุกอย่าง เพิ่นบ่มีแรงแม้แต่จะลุก บอกเลยว่าเราเป็นทุกอย่างให้จริงๆ ลูกสาวพ่อใหญ่บอกว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ายูจะทำให้พ่อฉันขนาดนี้ เมื่อวานเพิ่นเว้าว่า ถ้าเพิ่นป่วยมา แฟนเพิ่นน่ะสิดูแลเพิ่นได้ดีส่ำที่ข้อยเฮ็ดให้พ่อเพิ่นบ่ สิเฮ็ดเป็นคือจั่งที่ข้อยเฮ็ดเป็นบ่ เพิ่นก็เว้าเล่นเว้าหัวกับข้อยว่า คันเพิ่นป่วยเป็นหยังมา ยูอย่าทิ้งฉันเด้อสม ยูต้องไปดูแลฉัน คือจั่งที่ยูเฮ็ดให้พ่อฉันเด้อ พี่น้องคะ เว้ามาแล้วสิไห้ ข้อยกับลูกสาวเพิ่นกอดคอกันไห้ จักว่าจักเที่ยแล้ว คือแบบ หมอบอกให้เราทำใจพี่น้อง แต่เราก็ยากที่จะทำใจยอมรับ อันนี้ข้อยบอกเลย ยากที่จะทำใจยอมรับ แต่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป พยายามที่จะทำใจ เพิ่นเจ็บ เพิ่นเจ็บ เพิ่นปวด เราเอาเข้าไปกอด เข้าไปหยังเพิ่น เพราะพ่อใหญ่ข้อยเพิ่นเข้มแข็งแรง เพิ่นบ่ไห้ เพิ่นบ่แบบ เพิ่นบ่ไห้บ่หยังให้ข้อยกับลูกเพิ่นเห็นเลย ข้อยก็พยายามบอกลูกข้อย เข้าไปกอดไปหอมพ่อ ดีกับพ่อเด้อ เพราะว่าพ่อใหญ่จะอยู่ได้ไม่นาน อันนี้เราพูดตรงๆ เราไม่ได้ว่าเราว่าอะไรแฟนแล้วนะ คือหมอเขาบอกแล้วว่า โรคที่แกเป็นน่ะ แกให้ยามาหลายรอบแล้ว แต่ว่ามันไม่ดีขึ้น หมอเขาก็เลยให้แกตัดสินใจว่าแกจะอยู่โรงพยาบาลหรือว่าแกจะอยู่บ้าน พ่อใหญ่เลือกที่จะกลับมาอยู่บ้านพี่น้องคะ กลับมารักษาตัวอยู่บ้าน ข้อยก็หยุดงาน แล้วก็มาเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง มาเฮ็ดให้เพิ่นทุกสิ่งทุกอย่าง ข้อยเฮ็ดงานกับลูกสาวเพิ่นเนาะ ลูกสาวเพิ่นก็บอกว่า ลางาน ให้ข้อยหยุดไปเลย บ่ต้องห่วงงานเลย เอาพ่อเพิ่นไว้ก่อน คือคันให้เว้าตามตรง คือพ่อใหญ่เพิ่นรู้อยู่แล้วว่าเพิ่นต้อง จั่งใดเพิ่นก็ต้องไปพี่น้อง เพิ่นก็พยายามที่จะซอเอาทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บอกข้อยว่า คันเพิ่นเป็นอิหยังมาข้อยต้องโทรไปหม้องนั้นเด้อข้อยต้องโทรไปหม้องนี้เตรียมเอกสารเตรียมนู่นคือแบบฝรั่งเขาเตรียมตัวจริงๆเพิ่นบ่ได้ย้านเดะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นต่อสู้กับโรคนี้มา20กว่าปีแล้วคือเพิ่นเป็นเพิ่นหายเพิ่นเป็นแล้วเพิ่นก็หายเพิ่นบอกว่า มันถึงเวลาของเพิ่นแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้ข้อยก็ จะใช้เวลาอยู่กับเพิ่นไปจวบจนนาทีสุดท้ายของเพิ่นล่ะพี่น้องข้อยบ่ถิ้มบ่ปา คือข้อยไห้จนข้อยบ่รู้ว่าข้อยสิไห้จั่งใดแล้วเขาถามว่าเสียใจบ่ข้อยก็เสียใจนี่ล่ะ ข้อยที่บ่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เพราะว่า ข้อยก็ให้เวลาเพิ่นเต็มที่บางทีข้อยเปิดไลฟ์ทิ้งไว้ก็อย่าว่าข้อยเด้อพี่น้องคะ เพราะว่าข้อยก็มีงานมีหยังข้อยก็ ต้องไปนั่งอยู่กับเพิ่นเวลาเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดหยังมาข้อยก็ต้องกอดต้องหอมเพิ่นคือให้กำลังใจเพิ่นหมอเขาก็ให้ยามา ก็มี nurse มีนางพยาบาลเขาก็ มาให้กำ มาเยี่ยมที่บ้านมาถามว่าเราต้องการอิหยังบ่นู่นนี่นั่นบ่คันเราแบบว่าอยากให้มี แบบว่าคนมาดูแลเพิ่มจั่งซี้เราก็บอกเขาได้เขาก็สิมาช่วยแต่ว่า ข้อยบ่ต้องการตรงนั้นเนาะก็คือข้อยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างข้อยก็ เหมือนแบบว่าเป็นผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นแหละคือข้อยเฮ็ดเองพี่น้องคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งกำลังใจมาให้ข้อยพี่น้องคือก็ยากที่จะทำใจเนาะแต่ก็พยายามที่จะ ยอมรับเพราะว่าทุกคนมันก็ต้องไป แต่มันยากอีหลีพี่น้องยากที่จะเฮ็ดใจก็พยายามบอกลูก แต่ว่าข้อยยังบ่ทันบอกทางบ้านข้อย คือมันยากที่จะเว้าพี่น้องค่ะมันยากที่จะเว้านี่ล่ะข้อยมา